วันนี้ผมจะมาขายดีเซิร์ฟแท้นะครับ skill เต็มทุกตัว skill พิเศษ หนึ่งตัว
ต้องรอให้กูตายก่อนเหรอวะ
skill เต็มทุกตัวนะครับ นี่ของ ตามนี้ นี่นี่ แม็ก นี่ไฮไลท์ แม็กพร้อมเล่นอยู่ นี่ระเบิด ฟาร์มเป็นลูกบวชเลย ฟาร์มไปเลย ลูกบวช ของแรก็พอมีครับ เกาะ <coughs> เนี่ย ลูก
ต้องเอาชีวิตด้วย
เก็บไว้ให้ลูกเล่นได้ ของแรก็มี ตามนี้เลย นี่ไปวิ่งวิ่งรอบรอบเมืองไปเลย วิ่งไปเลย นี่ครับ
ลูกเกิดเลยเนี่ย
แม็กยา พอมีโลด้วย ฉีดนี่
โอ้ตู้
นี่เอาไปฉีดเลย ใช้ทั้งชีวิต ใช้ไปเลย สามร้อยกว่าเข็มเนี่ย
แล้วตรงนี้ก็ตกได้
เอาลงตลอดสบาย
ไม่ถึงมา
ตู้เก้าตู้ ตู้กาแหลกหนึ่ง เบาๆไว้กล้อง นี่
แมนไอสัตว์ใจเย็นเพื่อน
ของแต่งปืนพอมีครับ นี่
มีแล้วก็ค่อยพูดจากัน
จน จี ซี ตามนี้เลย ตัวละครผมมาวินก็มี นะมาวิน
อ๋อไปไหนก็เจอคนไอ้สัตว์
นี่ผมมีมาวิน นี่ตัวละครตอนตั้งแต่โค้ดเบต้า เนี่ยแค่นี้ครับ ราคาเสนอมาได้
กูไม่เจอเลยควาย
ย้ายเติมละ ไม่เล่นแล้วเซิร์ฟแท้
พี่โทงเองผม
ทุกอย่างเปลี่ยนได้หมด ตามนี้เลย
รอแล้ว
นี่ครับ นี่ เฟซบุ๊ก ผม นี่นี่ทักมาได้